วัชเรศ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์กลับสหรัฐอเมริกาหลังมาไทยครั้งแรกในรอบ 27 ปี ในฐานะสามัญชน วัชเรศ ซ้าย และนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ขวา โอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 วัชเรศและ นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์เดินทางกลับสหรัฐอเมริกาแล้วหลังการเดินทางกลับไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 27 ปีที่สื่อมวลชนไทยและต่างชาติให้ความสนใจและติดตามกิจกรรมต่างๆอย่างใกล้ชิดเมื่อคืนที่ผ่านมา เวลา 23:08 น.วันที่ 14 สิงหาคม วัชเรศ วิวัชรวงศ์หรือที่ประชาชนคนไทยเรียกอย่างคุ้นเคยว่า ท่านอ้น และนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์หรือ ท่านอ่อง โอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาด้วยเที่ยวบินเช้าตรู่ของวันที่ 15 สิงหาคม ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้ได้รับความอบอุ่นจากทุกคนที่เราพบเจอก็ได้พบเจอกับคนไทยที่หลากหลายวิถีชีวิต ได้คุยกับเขาอย่างใกล้ชิด และได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้ วัชเรศให้สัมภาษณ์สื่อไทยและสื่อต่างชาติ รวมถึงรอยเตอร์ที่สนามบินสุวรรณภูมิวัชเรศเดินทางถึงไทยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ส่วนนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์น้องชายเดินทางกลับมาไทยตามหลังพี่ชายในวันที่ 12 สิงหาคมโดยปรากฏภาพเดินทางไปโรงพยาบาลศิริราชร่วมกันเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ก่อนทั้งคู่จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาพร้อมกันในวันที่ 15 สิงหาคม นายแพทย์จักรีวัชรไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่สนามบินด้วยเหตุผลด้านสุขภาพอาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงหน่อย ผมมาแค่ 7-8 วันน้อง นายแพทย์จักรีวัชร เขาก็มา 3-4 วันเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างไปค่อนข้างเร็ว มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะดูที่เมืองไทยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเราต้องการอยากจะเติมให้เต็ม แต่เวลาก็น้อยเกินไป วัชเรศกล่าว กลับไทยครั้งแรกในรอบ 27 ปี วัชเรศ วิวัชรวงศ์หรือ ท่านอ้น เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2524 เป็นโอรสหรือลูกชายคนรองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ซึ่งเกิดกับสุจาริณีวิวัชรวงศ์โดยมีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันอีก4 คนได้แก่จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์พี่ชายคนโต นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์น้องชายคนกลาง ดร.วัชรวีวิวัชรวงศ์น้องชายคนเล็กและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญากนิษฐาองค์สุดท้องจากบทความอ่านประวัติศาสตร์สาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องเล่าลบเลือนของศิษย์เก่าผู้เกือบจะได้เป็นเจ้าฟ้า วงเล็บเปิดปรัชนีวงเล็บปิดอัญประกาศคู่โดยเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลซึ่งเผยแพร่ในเว็บไซต์ The 101 World เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ระบุว่าวัชเรศเริ่มเข้ารับการศึกษาชั้นปฐมวัยที่โรงเรียนอนุบาลจุไรรัตน์ในกรุงเทพมหานครและเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงสั้นๆระหว่างปี 2530 2532 จากนั้นย้ายไปเข้าโรงเรียนจิตรลดาเป็นเวลา1 ปีก่อนจะเดินทางไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรในปี 2534 จนกระทั่งปี 2544 พี่น้องจึงได้โยกย้ายไปใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนที่สหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยมารดา โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามสกุล วิวัชรวงศ์แก่พวกเขาทั้งหมดหลังลงหลักปักฐานในดินแดนแห่งใหม่ วัชเรศได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา Trinity Preparatory School รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาจนจบชั้นมัธยมปลายที่มาของภาพไทยนิวส์พิกวัชเรศประสบความสำเร็จในการศึกษาเป็นอย่างดี โดยสามารถคว้าปริญญาตรีและโทสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสเตตสัน Stetson University และเข้าสู่เส้นทางอาชีพทนายความ ปัจจุบันวัชเรศทำงานกับบริษัทที่ปรึกษากฎหมาย แมนนี่ กอร์ดอนเซลเลอร์ Manny Gordon Seller PA ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในเมืองแทมปา รัฐฟลอริดาสำหรับวัชเรศการเดินทางมาไทยช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2566 จึงถือเป็นการกลับมาไทยเป็นครั้งแรก หลังพำนักในต่างประเทศมาตลอด 27 ปี โดยพำนักที่โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร และเดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆตั้งแต่วันแรกแรกที่มาถึงไทย จากประเทศนี้มานาน 27 ปี ก็เหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา วัชเรศให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ระหว่างไปเยี่ยมมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม บ้านแห่งความหวังถนนอ่อนนุช อย่างไรก็ดีวัชเรศกล่าวว่าการเดินทางมาไทยครั้งนี้ ไม่ได้กลับมาในฐานะอะไรเป็นพิเศษ กลับมาในฐานะสามัญชนธรรมดา ตามการรายงานของไทยรัฐ และก่อนขึ้นเครื่องบินกลับสหรัฐอเมริกา พร้อมน้องชายวัชเรศให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้งว่า การเดินทางมาไทยครั้งนี้เป็นการเติมเต็มช่องโหว่ในหัวใจ หลังได้จากมานานก็ได้เติมเต็มในหัวใจหนึ่งอะไรที่เป็นช่องโหว่ในหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็มเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก เราก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยของวันนี้กับประเทศไทยของ 27 ปีที่แล้ว ก็เป็นที่ที่ต่างกัน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วัชเรศโพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาที่อยู่ในไทย ไม่ว่าจะภาพการเดินทางไปถนนเยาวราช ขึ้นสามล้อตุ๊กตุ๊ก และขึ้นรถไฟฟ้า BTS ซึ่งเขามองว่าสะอาดกว่ารถไฟใต้ดินที่นิวยอร์ก จนถึงโพสต์ล่าสุดก่อนเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิว่า สงครามผัดไทยจบแล้ว หลังทีมข่าวจากไทยรัฐนำผัดไทยไปส่งที่โรงแรมปมของเรื่องนี้ เกิดขึ้นภายหลังหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขึ้นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่า เบรกภารกิจท่านอ้นอดผัดไทยเตรียมกลับสหรัฐพรุ่งนี้เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ต่อมาวัชเรศโพสต์ภาพทานผัดไทยพร้อมข้อความว่า ดึกแล้วก็ยังนั่งกินผัดไทยอยู่ จะอร่อยกว่านี้ถ้าเผื่อไทยรัฐมาส่ง ในการให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชน ก่อนขึ้นเครื่องบินกลับสหรัฐอเมริกาวัชเรศ กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้กลับมาประเทศไทยครั้งนี้ว่า เมืองไทย เปลี่ยนไปแล้ว อะไรที่อยู่ในความทรงจำของผมตอนเด็กๆก็อาจจะไม่อยู่แล้วมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแทนไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไป และหวังว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวังชาวไทยมีแต่ความหวังความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทยเพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน มีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ขอให้อโหสิกันหันเข้ามาหากัน ท้ายสุดวัชเรศกล่าวว่า ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระคุณของประเทศชาติดีใจที่เกิดมาในประเทศไทยคราวนี้ก็จากไปอีกแล้ว แต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆ กับครอบครัวจะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่ง ในอีกไม่นานนี้ ขอช่วงเราไม่อยู่นี้ ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนความยุติธรรม ความเสมอภาครักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ